เขาคือคนที่เคยฆ่าทหารญี่ปุ่น 9982 คนด้วยมือเปล่า แต่ในวันนี้สุนัขของเขาถูกฆ่าโดยพวกโรคจิตหลายคน โชคดีที่สุนัขตัวนั้นมีเจ้าของที่โหดกว่าจอนอีก เมื่อเขามาถึง มีเพียงปลอกกระสุนเหลืออยู่บนพื้น หลังจากที่พบว่าสุนัขที่รักถูกฆ่า เขาขุดหลุมด้วยมือเปล่า หลังจากฝังสุนัขที่รักแล้ว ความโกรธแค้นในใจของลุงหวังปะทุขึ้นมาอย่างเต็มที่ เขาพบหนึ่งในคนที่ฆ่าสุนัขรักของเขาได้อย่างรวดเร็ว เมื่อชายคนนั้นพบกับลุงหวัง ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเขาเลย แต่ในวินาทีถัดไปเขาก็เสียใจ ปรากฏว่าลุงหวังวิ่งเข้ามาหาเขาด้วยความเร็วสูงราวกับนักวิ่งระยะ 100 เมตร แต่ขณะที่เขากำลังดีใจที่ทิ้งลุงหวังไว้ข้างหลังรถ ลุงหวังก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้ารถ ไอ้หมา ดูฉันไม่เหยียบแกตายเลยเหรอ แกตาบอดตายมีปัญญายืนอยู่นิ่งๆ แม่เอ๋ยอย่าปิดเครื่องนะ รถหยุดห่างจากลาวหวัง 48 เซนติเมตร และประตูหน้าต่างในรถก็เปิดไม่ได้ เขาก็ได้แต่จ้องมองลาวหวังที่ค่อยๆเข้ามาใกล้อะ พ่อ พ่อขอโทษครับผมผิดไปแล้ว พ่อ หลังจากส่งผู้ชายไปแล้ว ลาวังรีบไปหาคนต่อไป เมื่อเพื่อนของเขามาถึง เขาก็ถึงกับหมดสติไปจากภาพที่เห็น พวกเขาไม่รู้ว่าทำอะไรผิดไป ทำไมถึงต้องได้รับการลงโทษแบบนี้ เมื่อเพื่อนอีกคนไปหาความช่วยเหลือ คิดว่าตัวเองรอดแล้ว พอตื่นขึ้นมาก็ถูกมัดเอาไว้แล้ว แท้จริงแล้วเขาก็เห็นว่าผู้เป็นเจ้าของบ้านนี้ก็เป็นคนเด็ดขาด ตีสลบเขาเพียงเพื่อหาคู่ครองให้ลูกสาว และขู่เขาว่าคืนนี้ต้องเข้าเรือนหอพร้อมกับลูกสาว ไม่ว่าจะดิ้นรนยังไง เขาก็หนีไม่พ้นการป้องกันของประตูบานสุดท้าย ขณะที่คุณปู่กำลังดูด้วยความพอใจ เพื่อนของผู้ชายได้มาถึงด้านหลังเขาแล้ว ชายชราเหลือบมองมีดในมือ เพื่อให้ลูกสาวทำให้ผู้ชายเกิดเรื่องขึ้นแล้ว เขาจึงวิ่งไปโดยไม่ลังเล ใครให้ความกล้าหาญแก่คุณ เพื่อนฆ่าคนไปสองคน ชายอ้วนข้างๆเกือบจะอ้วกออกมาทันที ขณะที่เขากำลังกลั้นใจวิ่งออกไปอ้วก ลุงหวังมาอยู่ข้างหลังเขาแล้ว ไอ้คนอ้วนที่เพิ่งหันหลังมามันยังไม่ทันได้ตั้งตัว ก็ถูก ลุงหวังใช้มีดปลิดชีพทันที ที่แท้เมื่อวานพวกมันฆ่าสุนัขที่ลุงหวังรักอย่างโหดเหี้ยม เพราะมันเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของลุงหวัง เปลวไฟแห่งการแก้แค้นในใจเขาจึงถูกจุดขึ้นในทันที ไล่ล่ามาจนถึงที่นี่ เมื่อพวกในบ้านสังเกตเห็นความผิดปกติ ลาหวงวิ่งไปหานาย เขาตกใจจนเผลอเตะเท้าของเพื่อน เขาก็ถูกลาหวงเตะกระเด็นไป เอวของเขาพอดีไปเสียบกับเหล็กที่ผนัง จากนั้นลาหวงก็จัดการเพื่อนอีกคนให้กลับบ้านไปเลย ขณะนั้นเจ้านายเหมือนจะรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆในห้อง ตอนนี้หัวโลที่ซ่อนอยู่หลังผนังกลัวจนไม่กล้าหายใจ เขามองไปรอบๆและไม่พบสิ่งผิดปกติ หัวล้านได้หลบอยู่ในจุดบอดของการมองเห็นของลาวัง แต่กลิ่นตัวเหม็นที่ลอยอยู่ในอากาศทำให้เขาสังเกตเห็น เมื่อเขาตระหนักว่ามีสิ่งผิดปกติหัวล้าน จึงคิดจะออกไปเงียบๆ แต่กลับไปสะดุดตอกตะปูบนโต๊ะ แต่เขากลัวที่จะทำเสียงออกมาแม้แต่นิดเดียว จึงใช้มือปิดปากและทนเจ็บจนดึงมันออกมา จนกระทั่งลาวังนอนบนเตียงเตรียมนอนพัก เขาประหลาดใจที่พบว่าเพื่อนซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงของเขา เขาจึงรีบสั่งเพื่อนว่าอย่าขยับเด็ดขาด ไม่งั้นทั้งคู่จะต้องตายที่นี่ ขณะที่เพื่อนคิดว่าหัวโล้นจะหาทางช่วย เขากลับทิ้งเพื่อนแล้วหนีไปเงียบๆ ปล่อยให้เพื่อนอยู่ใต้เตียงเพียงลำพัง หัวโล้นยังไม่วิ่งไปไกลก็ได้ยินเสียงกรีดร้องจากในบ้าน แต่หัวโล้นที่ตกใจกลัวจนเสียขวัญแล้ว เขายังไม่มีความกล้าพอที่จะช่วยเขา แต่ในขณะที่เขากำลังกระวนกระวายหนีไปเขากลับตกลงไปในบึง ไม่นานเขาก็ยิ่งจมลึกเข้าไป เขาไม่รู้ว่าเขาทำผิดอะไร โชคชะตาทำให้เขาต้องเล่นตลกแบบนี้ เขามองเห็นหัวของตัวเองกำลังจมลงไปในบึง ในขณะนั้นเชือกเส้นหนึ่งก็ถูกโยนมา คนหัวล้านที่กำลังยึดถือเชือกเส้นสุดท้ายได้ถูกดึงขึ้นฝั่ง เขาจึงได้รู้ว่าเป็นม้าของเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ในขณะนี้เขาก็เข้าใจถึงความสำคัญของเพื่อนร่วมทีม เขารีบไปช่วยเพื่อนร่วมทีมทันที และบอกทั้งสองคนว่าจะไม่มีวันทิ้งพวกเขาอีก ตอนที่เขาพูดว่าจะฆ่าหมาป่าเก่าเอง หมาป่าเก่าก็ถือขวานมายืนอยู่ข้างหลังเขาแล้ว ถ้าหมาป่าเก่ากล้าปรากฏตัวอีกลองดูสิ กัวจี้ ขณะที่หลี่เหวยกำลังซ่อมแซมคนหัวล้าน เพื่อนร่วมทีมก็รีบคลายเชือกออกจากตัว คนหัวล้านถูกโยนไปข้างหน้าโดยตรง พวกเขาหยิบของขึ้นมาแล้วตีหลี่เหวยอย่างแรง แต่ก็ทำให้เขาโกรธมากขึ้น สามคนร่วมมือกันรุมเขา แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลี่เหวย พวกเขาถูกทุบล้มลงไปที่พื้นอย่างรวดเร็ว ตอนที่หลี่หวังยกขวานขึ้นมาเพื่อจัดการกับพวกเขา ฮ่าฮ่าฮ่า คาดไม่ถึงใช่ไหมว่าฉันยังไม่ตาย หลี่หวัง รอเดี๋ยวเธอฉันจะจัดการนายเอง เมื่อครู่นี้ไตของเขาถูกหลี่หวังแทงทะลุ เขาฝืนทนความเจ็บปวดและดึงไม้เหล็กที่เสียบไว้ที่เอวออก จากนั้นเขาก็เอาช้อนที่ร้อนแดงไปประคบบนแผลเพื่อหยุดเลือด ตอนนี้เขาจะเอาความเจ็บปวดทั้งหมดที่ได้รับไปคืนให้กับลุงหวัง ขณะที่เขากำลังจะยิงปืนนัดที่สอง กระสุนในปืนกลับติดขัดอย่างกระทันหัน เห็นว่าลุงหวังค่อยๆเข้ามาใกล้ ด้วยความจำใจเขาจึงต้องต่อสู้ประชิดตัวกับลุงหวัง ถึงแม้ว่าลุงหวังจะถูกยิงไปแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของลุงหวัง ในขณะนั้นกระสุนในปืนก็ลั่นออกไปเองโดยไม่คาดคิด ยิงโดนถังแก๊สข้างๆ พอดี ต่อจากนั้นลุงหวังใช้เข็มขัดรัดคอเขาแน่น ในยามคับขันนี้ เพื่อนร่วมงานรีบคว้าเชือกมัดลุงหวังไว้ จากนั้นก็ช่วยกันมัดเขาไว้กับเสา หลายคนที่ได้กลิ่นแก๊ส ก็เกิดความคิดที่กล้าหาญขึ้นมาทันที หลังจากมัดลุงหวังไว้แน่นแล้ว เขาจุดบุหรี่ด้วยท่าทางที่เท่ที่สุด และวิ่งหนีออกจากห้องด้วยท่าทางที่เท่ที่สุด แต่พอวิ่งออกมาแล้วถึงได้รู้ว่าห้องไม่ได้ระเบิด ขณะที่เขากำลังหันกลับมามองด้วยสีหน้าสงสัย บ้านก็ระเบิดทันที และเขาก็ตายในทันที ขณะที่ทุกคนคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว ก็มีมือโผล่ออกมาจากซากปรักหักพัง ต่อไปนี้ลาวางจะจัดการพวกมันทั้งหมด และก็สำเร็จในการแก้แค้นให้กับสุนัขของเขา หนังจบลงที่นี่ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ดูหนังจากคาซัคสถาน ไม่คาดคิดเลยว่าจะดูเดือดขนาดนี้ ภาพยนตร์ผสมผสานความคอมเมดี้คลาสสิกต่างๆ และฉากสยองขวัญ แต่เนื่องจากมีเส้นเรื่องมากมาย ฉันเพียงแค่เล่าเรื่องราวบางส่วนให้ทุกคนฟัง เพื่อนๆที่สนใจลองไปดูต้นฉบับกันดูนะ